วันนี้นะคะตั๊กขอพาพี่ๆมาอัปเดตนะคะรถ SUV สไตล์ crossover แบบ 5 ที่นั่งนะคะ กับเจ้า Toyota Corolla Cross ของเรานะคะ ตอนนี้ที่เพชรยนต์นะคะ มีให้เลือกทั้งน้ำมันที่เป็น 1.8 ตัว Sport Plus นะคะ แล้วก็ตัว Hybrid นะคะ Hybrid Premium แล้วก็ Hybrid Premium Safety มีให้เลือกครบเลยนะคะ รวมกับทั้งตัว GR Sport นะคะ ก็มีเข้ามาเหมือนกันสีขาวหลังคาดำใครกำลังตามหาหรือว่าอยากได้นะคะ รถมือ 2 สภาพดีนะคะสไตล์ crossover โครงสร้าง TNGA แบบนี้นะคะ บอกเลยว่าติดตามชมได้ในคลิปเต็ม ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.59%เท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับตั๊กเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องรวมรถมือสองตั๊กเพชรยนต์นะนี้นะคะตั๊กพาพี่ๆมาอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ของเรา ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะสำหรับตรงนี้นะคะเป็นโซนด้านหน้านะคะ รถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ติดจองเนี่ยจอดอยู่ตรงนี้เยอะมากเลยนะคะ ของเรารับประกันโครงสร้างให้นะคะ ตัวรถทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้เล่มชำรุดสูญหายนะคะมาพร้อมกับตัวอัตราดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.59%เท่านั้นนะสำหรับใครที่ไม่มี warranty ศูนย์แล้วนะคะคันไหนเนาะที่ไม่มี warranty ศูนย์แล้วทางร้านแถมรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ไปเลย 1 ปี 20,000 กิโลเมตรซ่อมศูนย์นะคะพี่ๆอยู่จังหวัดไหนนะคะ ก็สามารถทำสัญญาได้มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่บ้านทั่วประเทศกันเลยทีเดียวนะสำหรับวันนี้นะคะต้องขออนุญาตมาพบกับรถนะคะ SUV แบบทรง crossover แบบ 5 ที่นั่ง ใครเป็นสาวก Corolla Cross บอกเลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้นะคะ มีตั้งแต่ตัวน้ำมันล้วนจนถึงตัวไฮบริดท็อปสุดที่เป็นตัว GR Sport กันเลยทีเดียวนะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ตักพาดูโครงสร้างกันทีละคันเลยนะคะ ว่ามีคันไหนปีอะไรราคาเท่าไหร่กันบ้างนะคะ ขอเริ่มต้นกันที่ด้านหลังกันก่อนเลยนะ ขอเริ่มต้นกันที่คันนี้นะคะ คันนี้จะเป็นตัวน้ำมันล้วนนะคะ สีขาวนะ ตัว 1.8 ตัว Sport S Sport นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Toyota Corolla Cross นะคะ 1.8 ตัว S Sport นะคะ คันนี้บอกเลยสวยๆนะคะ โครงสร้างตัวถังเดิมรถปี 2021 ไมล์120,000เท่านั้น คันนี้ราคา 639,000 นะคะ ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 11,000 ต้นๆ นะ ด้านในของเขานะคะ เป็นเบาะหนังสีดำพวงมาลัยเป็นตัว multifunction มาให้แล้วนะคะ ไฟหน้าเป็นออโต้ หน้าจอตรงกลาง touch screen นะคะ มีกล้องถอยหลังมาให้พร้อม ใครที่กังวลใจเรื่องตัวแบตเตอรี่นะคะ มาเอาตัวน้ำมันไปเลยนะ ตัวนี้เป็นตัวน้ำมันล้วนนะคะ 1.8 ตัว S Sport หรือว่า 1.8 ตัว Sport Plus นั่นเองนะคะเบาะของเขาปรับพับแยกได้แบบ 40-60 นะ แล้วก็ตรงกลางตรงเนี้ยสามารถดึงออกได้นะคะ เป็นที่วางแขนพักแขนเนาะ ใส่แก้วได้ด้วย 2 ตำแหน่งนะคะ ด้านท้ายของเขานะยังไม่ได้เป็นท้ายไฟฟ้านะคะ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นออกห้างป้ายแดงคันนี้อยู่ประมาณ 990,000นะ ออกห้างป้ายแดงคันนี้อยู่ 990,000 ตอนนี้เหลืออยู่ 600,000 กว่าบาทเท่านั้น ราคาลดลงมาประมาณ 300,000 กว่าบาทแล้วนะสำหรับคันนี้นะคะ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับรุ่นที่เป็นตัว 1.8 นะ 1.8 ตัว Sport Plus นั่นเองนะ มาต่อกันที่คันถัดมานะคะ คันนี้ตัวท็อปสุดเลย Hybrid Premium Safety นะคะ คันนี้ออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ 1190 1,190,000นะคะสำหรับคันนี้นะ มีหลังคาสลูปมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้ มีกล้องรอบคันนะคะ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าด้านหลังมีให้ครบนะคะสำหรับคันนี้ปี 21 ไมล์100,000นะ ราคา 759,000นะคะ759 คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 12,500 นะ 12,500 ถึง 13,000นะคะ ด้านในของเขาขออภัย เป็นเบาะหนังสีแดงได้เบาะปรับไฟฟ้ามาให้แล้ว เป็นโครงสร้างแบบ TNGA นะคะ มีถุงลมนิรภัยรอบคันมาให้เลยนะคะ 7 ใบเนาะ พวงมาลัย multifunction พร้อมกับตัวระบบ cruise control มีมาให้แล้ว หน้าจอตรงกลาง touch screen นะคะ แอร์ดิจิตอลมีมาให้ครบนะคะ นี่หลังคาตรงนี้นะคะ เปิดสลูปได้นะ ใครชอบอยากได้ตัวท็อปนะคะ แบบล้ำๆเลยนะ ตัวนี้สวยมากนะคะ มีโหมด EV โหมดนะคะ มีโหมด R Eco Sport มีหมดเลยนะคะ Eco มีมาให้ครบนะคะ ไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนเป็นแบบออโต้มาให้แล้วนะคะ ตัวนี้ตัวท็อปสุดนะ ด้านหลังมีแอร์ในแถวที่2นะคะ แล้วก็มีช่องเสียบ USB ให้นะคะเบาะปรับพับอิสระได้แบบ 40-60 แบบนี้ นี่ให้ดู นี่นะคะเบาะพับได้แบบนี้เลยนะคะ โครงสร้างต่างๆเดิมนะคะ ตัวนี้มีฉากกั้นกลิ่นเนาะ ฉากกั้นกลิ่นมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะล้อแม็กของเขาบอกเลยว่าสวยมากนะคะ โครงสร้างช่วงล่างเดียวกันนะกับตัว CHR นะคะ โครงสร้าง TNGA นะคะ ตัวนี้แม็กสวยๆเลยนะคะได้ยางปี 23 ยางมิชลินนะคะคุณพี่ ใครที่กำลังมองหาแบบอยากได้แบบ crossover นะคะ แม็กขนาดขอบ 18 นิ้วนะ ตัวนี้ได้ท้ายไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านหลังก็มีกล้องนะ มีกล้องถอยหลังมีกล้องรอบคันนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ LED นะ ตัวนี้ท้ายไฟฟ้านะคะ มีตัวกันหนีบมาให้แล้วเรียบร้อย วางสัมภาระได้แบบจุกๆเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะ อยากได้แบบรถ SUV แบบ 5 ที่นั่งคันนี้ก็สวยนะคะ ราคาประหยัดลงมาจากป้ายแดงประมาณ 500,000 แล้วนะ ราคาประหยัดลงมาจากป้ายแดง 500,000 แล้วสนใจติดต่อหาตักได้เลย 0659169359 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะ มาต่อกันที่คันถัดมานะคะ นี่บอกเลยว่าสวย สีเทาแลมโบนะ Hybrid Premium Safety เหมือนกัน ตัวท็อปสุดนะคะ คันนี้ปี 20 แต่ไมล์น้อยมาก 74,000 โลนะคะ 779ผ่อนอยู่ประมาณ 13,000 นะ ให้ดูเลยนะคะ กระจังหน้า ไฟตัดหมอกมีมาให้นะคะ มีกล้องรอบคัน มีระบบ cruise control ไฟหน้าเป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์พร้อม daytime แบบ LED นะสำหรับตัวนี้รถทุกคันมีตรวจสอบสภาพโครงสร้างให้จากบริษัทชิคนะคะ ที่ได้รองรับมาตรฐานจากเยอรมัน 215 รายการนะ สวยเลยนะคะ คันนี้เหมือนคันสีดำเลยต่างกันที่บอดี้สีด้านนอกเนาะ ตัวนี้ระบบแบตเตอรี่ของเขานะคะ ยังใช้ได้อีกยาวๆเลยนะ แบตเตอรี่ของเขาเนี่ย ระบบ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยรับประกัน 10 ปีนะคะ พอถึงเวลารอบเปลี่ยนเนี่ยเราก็เข้าศูนย์บริการปกติเลยนะ ให้ดูนะคะ ระบบ cruise control หน้าจอตรงกลางนะคะแอร์เป็นดิจิตอลด้านในของเขานี่เป็นเบาะหนังสีแดงนะ เป็นเบาะหนังสีแดงนะคะ ได้เบาะปรับไฟฟ้ามาให้แล้วนี่หลังคานะคะ moonroof นะ ตัวนี้เขาจะเรียกว่า moonroof นะคะ มันเปิดไม่เต็ม เปิดไม่เต็มหลังคานะคะ ถ้าซันรูฟเนี่ยซันรูฟจะเป็นเปิดเต็มนะ ตัวนี้เรียกว่า moonroof นะคะ ให้ดูเลยเบาะหนังแน่นๆตึงๆแบบนี้นะคะ สวยทุกคันเลยตักการันตีโครงสร้างให้นะคะ มาดูรถตัวจริงได้เลยนะ คันนี้สีเทาแลมโบนะ สีเทาแลมโบนะคะ ทุกคันอุปกรณ์ครบนะคะ มีสำเนาให้ดูเช็คประวัติได้เลยนะคะ เช็คเลขเครื่องเลขถังได้เลย การันตีโครงสร้างให้นะ ว่าตัวรถนะคะได้รถสวยคัดเกรด A ไปใช้จริง ๆนะคะ มาต่อกันที่คันถัดมานะสำหรับคันนี้คันนี้เป็นตัวน้ำมันล้วนนะจ๊ะ เป็นตัวน้ำมันล้วนนะคะ คันนี้ Toyota Corolla Cross 1.8 ตัว Sport นะคะ Sport Plus นั่นเอง 719,000นะคะสำหรับคันนี้นะสีบรอนซ์เงินนะคะสีบรอนซ์เงินก็สวยนะ ตัวนี้สีบรอนซ์เงินก็สวย ใครอยากได้ตัวน้ำมันตอนนี้มี 2 คัน ไมล์39,000ปี 22 นะคะ ใหม่มาก น้องๆป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะคะ นี่เบาะด้านในของเขา ตัวนี้เบาะหนังคลุมโทนสีดำนะคะ พวงมาลัยไม่มีลอกไม่มีขาดนะ ได้พวงมาลัย multifunction ได้ระบบ cruise control มาแล้วนะคะ แต่เป็นแค่ตัวล็อกความเร็วเฉยๆนะคะ ไม่ใช่ตัวแบบแปรผันนะ หน้าจอตรงกลางมีมาให้มีกล้องถอยหลังนะคะ แอร์เป็นดิจิตอลนะ ทุกคันนะคะ ได้ถุงลมนิรภัยรอบคัน 7 ใบนะคะ ตัวนี้โครงสร้างต่างๆเดิม หัวน็อตไม่มีขยับขันไขเลยนะคะ รับประกันโครงสร้างตัวถังให้นะคะ ทุกคันคือรถสวยพร้อมใช้นะ ทางร้านมีการตรวจเช็คนะคะ ก่อนนำมาตั้งขายอยู่แล้วเนาะ ด้านในของเขานี่เป็นรถ SUV ทรง crossover นะคะ ใครที่อยากได้นะ รถไซส์นี้นะคะ Toyota เนี่ย ข้อดีของเขาคือศูนย์บริการเยอะแล้วก็อะไหล่หาง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็คือซ่อมไม่แพงเนาะแล้วก็ Toyota Corolla Cross เนี่ยเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆนะคะ ป้ายแดงขายดีมากๆเลยนะคะ คันนี้ออกห้างป้ายแดงอยู่ 990,000นะ 990,000นะคะ ขาดอีกนิดหน่อยแตะล้านนะ ตอนนี้เหลืออยู่เพียง 701,000ไมล์หลักหมื่นเท่านั้น 30,000 กิโลปี 22 นะ สภาพนางฟ้าขนาดนี้นะคะ ไม่สนใจไม่ได้เลยนะ ถ้าใครกำลังมองหา มาดูได้เลย เพราะว่าที่นี่เนี่ยมี Corolla Cross ให้เลือกนะคะ หลายคันเลยพี่ๆสามารถเลือกดูครบจบได้ที่นี่นะคะ มาต่อกันที่คันถัดมานะคะ คันนี้เป็นสีดำอีกหนึ่งคันเป็นตัว Hybrid Premium Safety นะคะ ก็ตัวท็อปสุดเช่นเดียวกัน ราคาไม่ห่างกันเลยนะ ราคาใกล้เคียงกันทั้งหมดคันนี้ปี 20 ไมล์107,000เนาะราคา 739,000 นะคะโฉมเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ ต่างกันที่บอดี้ด้านนอก ตอนนี้มีตัวท็อปสุดนะคะ เป็นสีดำ2คัน แล้วก็สีเทาแลมโบ1คันนะคะ ตัวนี้มีกล้องถอยหลังได้ท้ายไฟฟ้านะคะ เบาะทุกคันสมบูรณ์ ระบบกุญแจเป็น smart keyless มาให้แล้วเรียบร้อยเนาะ ให้ดูด้านในนะคะ ด้านในสมบูรณ์มากนะคะเบาะคนขับเป็นปรับไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ถุงลมนิรภัย 7 ใบนะ หน้าจอตรงกลางทัชสกรีน รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ หน้าจอฟังก์ชันใส่มาให้ครบเลย ใครกำลังมองหากำลังลังเลกำลังตัดสินใจ มาดูรถตัวจริงได้ที่นี่ ที่นี่มีให้เลือกครบเลยนะคะ มีให้เลือกทุกแบบตั้งแต่ตัวน้ำมันจนตัวไฮบริดตัวท็อปสุดนะคะ มีให้เลือกครบนะ รถทุกคันการันตีโครงสร้างให้เลยอยู่ต่างจังหวัดจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ อาชีพข้าราชการพนักงานประจำพ่อค้าแม่ขายทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันก่อนได้เลย ตัวนี้ก็ได้ท้ายไฟฟ้ามาแล้วตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะคะ บอกเลยว่าใครที่กำลังมองหานะคะ รถยนต์ที่เน้นประหยัดน้ำมัน คันนี้ประหยัดน้ำมัน 25.6 กิโลต่อลิตรนะ ถ้าเป็นตัวไฮบริดนะคะ ก็คือประหยัดน้ำมันแบบสุดๆกันไปเลยเนาะ มาต่อกันที่คันนี้เลยบอกเลยว่าคันนี้ไฮไลท์มากๆนะคะ เป็นตัว GR Sport นะ กับตัว Toyota Corolla Cross นะคะ 1.8 ตัว Hybrid Premium Safety GR Sport คันนี้เป็นตัวท็อปสุดในรุ่น ออกห้างป้ายแดง 1,249,000 นะคะ เป็นตัว GR เป็นตัวท็อปสุดเลยนะ กระจังด้านหน้าเปลี่ยนมาใหม่แล้ว ตัวนี้เป็นโฉมใหม่นะคะ มีกล้องรอบคัน มีกล้องถอยหลังนะคะ ไฟตัดหมอกนะ ให้พี่ๆสังเกตตัวกระจังด้านหน้า GR จะไม่เหมือนโฉมนี้ จะคนละโฉมเลย เปลี่ยนโฉมไปเลยนะคะ เป็นคันนี้นะ เป็นหลังคาซันรูฟนะหลังคา moonroof นะคะ หลังคาดำตัวบอดี้ตัวรถสีขาวนะคะ นี่ไฟของเขาลูกแก้วโปรเจคเตอร์มาพร้อม daytime นะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบคันนี้สวยมากนะคะ ล้อแม็กก็คือจัดมาได้เต็มเลยนะ แม็กขนาดขอบ 18 นิ้วเท่ากันก็จริงแต่คนละลายนะคะ คันนี้รถปี 23 ไมล์ 56,000 นะ ราคา 919 นะคะ 919 นะ ด้านในของเขาเป็นเบาะหนังคุมโทนสีดำนะคะ หนังของเขาเป็นหนังแบบนิ่มๆนะ เป็นหนังสังเคราะห์นะคะ นั่งแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีนี่ให้ดูสแกนเป็นสัญลักษณ์ตัว GR มาให้เลยนะคะ ด้านในคุมโทนสีดำนะ ถ้าเป็น Premium Safety ทุกรุ่นที่เราเห็นจะเป็นสีแดงเนาะ แต่ตัวนี้นะคะได้สีดำ ขออภัยแสงมันเข้านะแต่ตัวนี้ได้สีดำนะคะ บอดี้ต่างๆ ด้านในตัวรถเห็นไหมคะพี่ๆ เป็นสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้เป็นโฉม GR Sport นะคะ ใส่กันทรงกันศาสตร์มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านในของเขานี่เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ด้านในพรีเมียมแบบนี้เลยนะคะ ออกห้างป้ายแดง 1249 นะ 1249 ก็เลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่เพียง 919 นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 17,000 นะ ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 17,000 กล้องถอยหลังมีมาให้นะคะ เป็นโฉมไฮบริดตัวท็อปสุด แต่ใส่ชุดแต่ง GR เข้าไปนะคะ เซ็นเซอร์กะระยะมีมาให้ กล้องรอบคันมีมาให้ ได้ท้ายไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยมาก มีลูกค้ามาดูหลายท่านแล้วแต่ยังไม่เจอเนื้อคู่นะ มีลูกค้ามาดูหลายท่านแล้วแต่ยังไม่เจอเนื้อคู่นะคะ ด้านในอุปกรณ์ครบนะคะ น้องๆป้ายแดงเลย 99% จากป้ายแดงก็ว่าได้ เพราะว่าไมล์น้อยนะคะ โครงสร้างต่างๆเดิมนะ warranty ศูนย์ยังเหลือแบบเยอะๆเลยอะ Warranty ศูนย์ยังเหลือแบบเหลือเฟือเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ สวยน่าใช้มากๆนะคะ Corolla Cross 1.8 ตัว Hybrid Premium Safety GR Sport นะ ทุกคันนะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีจัดได้เต็มได้เรทดอกเบี้ยพิเศษ เริ่มต้นที่ 2.59%เท่านั้นนะคะ จัดได้ยาว 7 ปี 84 งวดเลย ดอกเบี้ยจะอยู่ประมาณ 4.79 นะ ทุกคันนะคะ มีแถมของแถมให้นะคะ พวก warranty ฉุกเฉินนะคะ 24 ชั่วโมงให้ไปเลยนะคันไหนที่ไม่มี warranty จากศูนย์แล้วก็แถมรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ไปเลย 1 ปี 20,000 กิโลเมตรซ่อมศูนย์นะ สนใจติดต่อหาตักได้เลยนะคะ 065 916 9359 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชีพ เรื่องไฟแนนซ์เรื่องเอกสารต่างๆ หรือว่าเรื่องรายละเอียดตัวรถนะคะทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันก่อนได้เลย บอกเลยว่าคันนี้ แป๊บเดียวมาไวไปไวอย่างแน่นอนนะก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของตักไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่ที่นำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ วันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ